แมนยูยอมขาดทุนเปิดราคาขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ระบุแมนยูไนเต็ดต้องการเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับทีมไหนก็ตามที่อยากได้แม็กไกวร์ไปร่วมทัพ โดยจะยังถือว่าปีศาจแดงขาดทุนพอตัวเมื่อเทียบกับเม็ดเงินที่พวกเขาเคยจ่ายไปเพื่อเอาแม็กไกวร์มาเสริมทัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ หรือราว สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นประจำเมืองแมนเชสเตอร์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แม็กไกวร์เป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆของแมนยูได้ลงเล่นในลีกไปเพียง สิบหก นัด ซ้ำร้ายตอนที่รับโอกาสลงสนามก็ยังทำผลงานไม่ดีเท่าไหร่ จนทำให้มักโดนตำหนิอยู่เรื่อยๆ ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาแม็กไกวร์มีข่าวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนวิลล่า เวสต์แฮมยูไนเต็ด และนิวคาสเซิล เป็นที่เชื่อกันว่าแมนยูยังไม่ได้ตั้งเป้าที่จะร่วมแม็กไกวร์ให้ได้ เพราะหากทำอย่างนั้นแล้ว พวกเขาก็ต้องไปหาเซนเตอร์แบ็กดีๆมาเป็นอะไหล่ของทีมแทนที่เขา ถึงกระนั้นแมนยูก็ประเมินเอาไว้ว่าถ้าต้องขายแม็กไกวร์จริงๆ ราคาตั้งต้นในดีลนี้ก็ควรจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งก็เป็นที่เชื่อกันว่าไม่มีทีมไหนพร้อมจะจ่ายเงินในระดับนั้น โดยต่อให้แมนยูสามารถปล่อยแม็กไกวร์ได้ราคานั้นจริงๆ พวกเขาก็ยังจะขาดทุนอยู่ดี หลังเคยจ่ายไป แปดสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าแม็กไกวร์มาจากเลสเตอร์เมื่อปี สองพันสิบเก้า นิวคาสเซิลกำลังมองหาทางปล่อยตัวอัลลองแซงมักซิแมงออกจากทีมเพื่อนำเงินไปสมทบทุนซื้อฮาวิบาน รายงานจากเดอะเทเลกราฟเผยว่าแซงมักซิแมงวัย ยี่สิบหก ได้รับความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ปลายซีซั่นที่ผ่านมา และมีการติดต่อไปหาสาลิกาดงเพื่อสอบถามรายละเอียด สื่ออังกฤษคาดว่าเดอะแม็กพายพร้อมเปิดทางปล่อยแนวรุกความเร็วสูงออกจากทีม เพราะซีซั่นที่ผ่านมานักเตะชาวฝรั่งเศสลงเล่นใน Premier League เพียง ยี่สิบห้า นัดเท่านั้น และก็เป็นตัวจริงแค่ สิบสอง นัด บวกกับช่วงที่ผ่านมานิวคาสเซิลมีแผนกำลังเร่งเจรจาคว้าฮาวิบานจากเลสเตอร์ ส่งผลให้อนาคตของแซงมักซิแมงตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน เทเลกราฟระบุว่าสาริกาดงไม่มีปัญหาในการปล่อยแซงมักซิแมงที่เหลือสัญญา สาม ปีออกจากทีม หากได้ราคาที่เหมาะสม โดยทีมพร้อมนำเงินที่ได้ไปสมทบทุนคว้าตัวฮาวิบาน คาดว่าสโมสรจากซาอุดิเตรียมเจรจาแบบจริงจัง แถมในรายงานจากสื่ออังกฤษเปิดเผยด้วยว่าตัวแทนนักเตะได้รับการติดต่อเป็นที่เรียบร้อย และคลิปรายงานอัลเอติฟักสนใจจอร์แดนเฮเดอร์สันกองกลางกัปตันทีม liverpool สโมสรดังจากซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งแต่งตั้งสตีเฟนเจอราร์ดทำหน้าที่กุนซือใหญ่เมื่อไม่นานมานี้ ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเจอราร์ดอยากได้นักเตะจาก Premier League ไปใช้งาน ล่าสุดเป็นเฮเดอร์สันวัย สามสิบสาม ที่ถูกเลคิปโยงว่ากำลังเป็นที่สนใจของทีมอัลเอติฟัก โดยทางเจอราร์ดพร้อมมีส่วนร่วมในการเจรจาโน้มน้าวนักเตะ เฮเดอร์สันเหลือสัญญากับหงส์แดงจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า แม้ที่ผ่านมาสื่ออังกฤษเชื่อว่าเฮนโดจะลงเล่นในทีมแอนฟิลด์ต่อไป แต่ตอนนี้สื่อฝรั่งเศสระบุทีมจากซาอุพร้อมรุกเข้าหาแบบจริงจัง คาดว่าเฮเดอร์สันเตรียมตัดสินอนาคตเร็วๆนี้ แต่ดูเหมือนว่านักเตะพร้อมลงเล่นใน Premier League ต่อไป เพราะต้องการรักษามาตรฐานเพื่อติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ แม้หงส์แดงจะเสริมทัพด้วยการคว้าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกโซเวอร์ไซมาร่วมทีม แต่ถึงกระนั้นเฮเดอร์สันก็พร้อมอยู่เพื่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริง อังเก้ปอสโคกลูผู้จัดการทีมคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ยอมรับไม่มีการประกันอนาคตใดๆทั้งสิ้นกับแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าคนสำคัญ ปอสโคกลูเข้ามาคุมทีมสเปอร์เมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกับที่มีการคาดการณ์ว่าเคน จะอำลาทีมไปเพราะต้องการประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพ ขณะที่สัญญากับต้นสังกัดเหลือปีสุดท้าย ไม่ผมไม่มีหลักประกันใดๆและผมไม่คาดหวังการรับรองใดๆด้วยเพราะเรื่องนี้พวกคุณไม่มีทางทำให้ชัดเจนหรือแน่นอนได้ ผมพยายามจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ผมรู้ในตอนนี้ และสิ่งที่ผมรู้ตอนนี้ก็คือแฮร์รี่เคนเป็นส่วนหนึ่งของทีม เขากำลังเฝ้ารอที่จะกลับมาซ้อม เจอกับนักเตะที่จะกลับมาที่นี่ และเราจะเริ่มทำงานร่วมกัน